น้าวุธกำลังอัดอยู่ครับ อุ้ย อื้อหือ โอ้เต็มปากเลยครับโอ้โห อืม
สวัสดีครับนานานะครับ วันนี้เราจะไปลุยกระพงกันนะครับ <laughs> กำลังเดินทางนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะแวะไปหาพี่เก่งฟิชชิ่งก่อนนะครับ
Okay.
ไปครับ ไปดูกันครับ ไป ตอนนี้ก็เกือบถึงร้านพี่เก่งแล้วนะครับ สนใจแวะมาได้นะครับ พี่เก่งริมคลองนะครับ ตื่นหรือยังเนาะ <laughs>
เตรียมรถ
เอ้ย เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน พี่เก่งสวัสดีครับ พี่แอนสวัสดีครับ ครับผมรับร้านพี่เก่งนะครับ สนใจแวะมาได้นะครับผม เอา สายช็อคพี่ ครับ พยายามซื้อของก่อนนะครับ
เจ๊แกได้อะไรมาบ้าง
ไปลุยกันครับ ตอนนี้ครับก็ได้มาถึงบ่อแล้วนะครับ วันนี้ครับมาหากินไก่ครับ หากินปลาไก่ โอ้ นี่ครับผม เราจะหาปลาเจอกันหรือเปล่าครับวันนี้ <laughs> ถึงแล้วนะครับ
บรรยากาศ
เป็นไงพี่
ยอดเลย ยอดไปเลยฮะ
บ่อไหนพี่บ่อนี่บ่
ไม่ไม่บอกข้างใน
ข้างในบ่พี่ ไปเตรียมอุปกรณ์กันครับ ถึงแล้วครับผม เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ โอ้พูดไม่ค่อยชัดลิ้นมันพันกัน สนใจได้นะครับ ร้านพี่เก่งฟิชชิ่งนะครับ
Okay.
ไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ใครจะแห้วครับวันนี้
น้าแสนโดนแล้วครับ โอ้ยปลาเกี่ยวหรือปลาเกาะครับนะฮะปลาเกี่ยวหรือปลาเกาะนะอุ้ย
ปากว่ะ
ไซส์สวยครับไซส์สวยอันแน่
มาแล้วครับมาแล้ว น้าวุธครับ เห็นปลาไหมครับ เต็มปากโอ้ย
ยกปลาโชว์หน่อยครับนะ
ปลามาแล้วเด้อครับน้าวุธครับ ปลาเด้อ ปลาเด้อ
โอเคครับ
พ่อโดนนะพ่อโดน
Run.
นั่นไง
เอาเลยครับ
ไหนสวยเว้ย
ไอ้สวย ไม่ได้ตกแล้วครับผม ถ่ายคลิปอย่างเดียว เอายกเลยครับ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยครับ
อุ้ยเต็มปาก นะ ปลาทั้งนะ ตกกันอย่างนี้ โดนเลยนะโดนเลย แหมตั้งเองถ่ายเองเนาะ เป็นไงนะวันนี้ ไม่แห้วนะ
ไม่แห้วครับ
อืมไหนไหนไหนคนปลาหลุดไหน ฝั่งนู้นป่ะ สวยสวยครับ อุ้ย
นะครับ นะครับ
เฮ้ยโอ้ยพี่เก่งโดนแล้วครับ เสร็จแล้วพี่ขึ้นเลยผมไปถ่ายพี่เก่งต่อ นะครับ พี่เก่งโดนแล้วครับ
ไม่มาครับ ไม่มาตัวนี้ไม่มา
เรามาดูครับว่าจะใหญ่ขนาดไหนครับ ตอนนี้โดนกันทุกคนแล้วนะครับยกเว้นน้าวุธนะครับ
ปลาแรงดี ยังไม่ได้ดู
บ่อ ที่ไหนครับ
บ่อดาครับบุรีรัมย์
บ่อดาวบุรีรัมย์นะครับอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำ
หนองตราด
หนองตลาดครับ
Okay.
สนใจมาได้ครับ
ก็หลัง ว่าอยู่หนักหนัก
ปลาไซส์สวยแรงดีนะครับ อือหือ อือหือ นี่ครับขนาดเกาะหลังยังโดนครับนะเกาะหลังยังติดครับนะ โธ่
ว่าจะโดนไซส์อะ ตอนนิดเดียว
อือหือ เกาะขี้บนนะครับ
เปล่า ขอเดียวด้วย
โอ้โห โอ้ไซส์สวยครับ
ตอนนี้นะครับ โดนกันทุกคนแล้วนะครับ เหลือคนเดียวครับผม อยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า <laughs> กระแสโดนอีกแล้วนะครับ ดูครับเป็นไงครับปลา
ไม่ออกเลยวะ
หืม
ทำไมไม่ออกเลยวะ
ใช่เปล่า
ไม่ออกเลยวะ
ดูครับจะเป็นไงครับ อุ้ยมีโดดด้วย ตีฟู่อ่ะ นี่คือตีฟู่วะ โดดครับ โดดครับปลาโดด จากนักแสนนะครับ
ใช้เหยื่ออะไรนะ
เป็นไงเป็นไงขึ้นยัง ขึ้นยัง
ยังยังยัง
หืม
ยัง
ยังเหรอ
โอ้ลืมว่ะเฟรม ลืมว่ะ แฟนเราลืมว่ะ
โอ้ยจะเชือดกูอีกเลย
ลืมว่ะ นะครับ ช่วยหน่อยวะ ช่วยหน่อยวะ
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
ช่วยปลาขึ้นหน่อยวะ
อ๋อปลาขึ้นบ่
ดูก่อนนะนะ
หลังจากคลิปที่แล้วครับเชือดเขาครับคลิปนี้โดนเขาเชือดครับผม ลีลาเยอะลีลาเยอะ อะนะผมว่าเอาขึ้นได้แล้วนะปลามันตื่นผมตกบ้าง
อุ้ยเหยื่อหายไปเลยครับ
โอ้โห ไปสวยครับผม ไปไปดูกันต่อ นี่ครับ น้าแสนครับผม
โดนแล้วนะครับน้าวุธโดนแล้ว โอ้โห น้าวุธโดนแล้ว โอ้ย
ปลาโดดครับปลาโดด
นี่
โดดครับโดดไปสวยครับผม
ไซส์สวยครับไซส์สวยครับ เต็มปากเลยครับ
แสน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 
ว่างๆมาได้นะบ่อ บ่อดาครับบุรีรัมย์
Okay.
โอ้ ตรงครับ เขาไม่ให้ลอยไปเลยมั้ง หวานหวานครับหวานหวาน
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
หวานหวานเลยครับผม
นี่
เป็นปลาปลา
อ๋อผมได้แล้วครับสองตัวแล้ว
โอ้ ได้หรอ
โอ้ย
มันนั่นพอขึ้นเหรอ
โอเค
นะนะ
เอาเหี้ยรถ เหี้ยรถ
ถ่ายหน่อยครับถ่ายหน่อยครับ ถ่ายให้เราแสนหน่อยครับ ถ่ายแล้ว
โอ้ย
เอาถ่ายกูไปด้วยเหรอ โดนแล้วครับแสนโดนแล้ว แสนโดนแล้วครับ แสนโดนแล้วครับ
น้าแสนโดนแล้วน้าแสน ต้องต้องทำเสียงสโลว์น้าแสน แน่
นะนะ ผมขอพื้นที่เคาะบ้างหน่อยครับ
ป่าซ้ายครับป่าซ้ายป่าซ้ายครับ
เอาไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
เอาขวาเอาขวา
มาขวาด้วยครับโอ้โห้
โอ ย
มันทำไม่ดี
เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นเลย
ดวง เกาะว่า ในปากเลย
ปามตาบอด
ปลายังไม่ยอมครับปลายังไม่ยอม
ปลาแรงยังเหลือแต่คนข้างๆมันจะเหลืออดแล้ว เลย
เอ้ยยังไม่ยอมจริง นะนะผมว่านะออกมาเล่นหน่อยนี่เลย
ปล่อยยังไง
โอ้โหเจ็บปาก
จะหวานไปไหน นวุฒโดนแล้วครับนวุฒโดนแล้วครับ
แดง โอ้ไปอย่างเดียวเลยครับไปอย่างเดียวเลยครับ ดูครับดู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 มันไปครับดูมันไปครับไปอย่างเดียวเลยครับไปอย่างเดียวเลยครับ โอ้ไม่ขึ้นด้วยไม่ขึ้นด้วยไปอย่างเดียวเลยครั้บ
โอ ย
โอ้ย โอ้ไปแล้วไปแล้ว ไปไหม ไปอีกไหม ไปแล้วครับ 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 อืมแรงดีครับตัวนี้ โอ้โห ดูดูดูปลายคันครับ ดูปลายคันครับ ดูนะครับ ไปสวยแน่นอน มาแล้ว
บอกเลยครับว่า เต็มบิ่งครับเต็มบิ่ง กระชังนี้ อาจจะต้องซื้อกระชังใหม่กลับบ้านนะครับ เผลอใส่ไม่พอนะครับ
ไม่ขึ้นจริงว่ะ
ใช่เหรอ
เออดิ ดูคันดิ
ถ้ามานี่ไซโลนี่ถีบตกน้ำเลย
ก่อหรือเปล่า
เออ โอ
โอ้
เกาะหลังครับโอ้ยเอ๊ะปลาฟุกพี่
ยรู้เลย
ปลาเกี่ยวอ่ะเอ๊ะ
กดอย่างดีอ่ะ
โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้
วางกล้องให้เลยครับอย่างนี้ไม่อยากถ่ายครับปลาเกี่ยวอ่ะเออให้น้าเอาไป เอาเลยนะ
โอ้โหเที่ยวปลากินแม่งปลาเกี่ยว
เอาเลยครับ เดี๋ยวสั่นไม่ได้ พ่อโดนแล้วครับพ่อโดนแล้วครับ
Run.
นะครับพ่อโดนแล้วครับ โอ้เต็มปากเลยครับโอ้โห
เย็นนี้จะเหลือบอก ยกโชยนะครับ
อืม โอเคครับ เอาละครับเก่งโดนแล้วครับ
Run.
เอาละครับเก่งโดนแล้วครับ <laughs> จะเกี่ยวอีกหรือไม่ <laughs> จะเกี่ยวอีกหรือเปล่า
ไม่รู้นะครับตัวนี้ อาจจะเข้าปาก
โอ้เต็มปากครับเหยื่อหายครับ อืม ที่ไหนครับพี่เก่งที่ไหนครับ
อะไรนะครับ
บ่อนี้ครับอยู่ที่ไหนครับ
บุรีรัมย์ครับอยู่ อ่าติดกับหนองตราดเลย
อ๋อ ว่างๆนะก็มาได้นะครับ ปลากินดีนะครับ โอเคครับยกปลาโชว์หน่อยครับ โอเคครับไซส์สวยครับขอบคุณครับ